สวัสดี FC แฟนเพจนะครับทางช่อง YouTube และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะวันนี้รับอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Raptor ปี 2018 นะครับ คันนี้เราจะจัดการแก้ปมด้อย ของรถนะครับของรุ่นนี้แล้วใช้อีก 5 ปีมาว่ากันใหม่นะครับ เราจะจัดการปมด้อยนะของรถรุ่นนี้หมายความว่าอะไรที่เป็นปัญหานะครับเราจะจัดการแก้ไขให้ใหม่นะใช้อีก 5 ปี 10 ปีเลยว่างั้นนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.0 Bi-turbo นะฮะ FC ไปทำอะไรมาบ้างก่อนหน้านี้คือ 1 ไปเดินท่ออินเตอร์นะครับแล้วก็ ออยน้ำมันเกียร์นะไปติดตั้งมาใหม่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้ว อันเนี้ยก็แก้มาแล้วนะก็คือถ้าแก้ตรงนี้ก็คือต้องแก้ตรงนี้ด้วยแต่ตัวนี้ทำมาหรือยัง ทำมายังตัวนี้ก็คือว่า อินเตอร์ตรงนี้นะเขาแก้มาด้วยนะฮะก็คือ ก็ถือว่าถูกจุดอยู่นะ รอตามนะคันนี้เราจะแก้อะไรบ้างนะครับกับ part ที่เป็นปัญหา 2.0 นะฮะแก้ให้ถูกจุดจบแน่นอนนะใช้อีกยาวนะครับ อะไรนะอะไรที่จะเป็นปมของรถรุ่นนี้นะเราจะจัดการให้หมดนะครับ อย่างเช่น เกียร์นะครับ
ลูกปืนตีปั๊ม
ออยเกียร์ทำมาแล้ว
ใช่
นะ
ลูกปืนตีปั๊ม
ออยเกียร์ทำมาแล้วนะแต่ว่าเกียร์ในเกียร์ยังมีปัญหาอยู่ตรงจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจัดการแก้ไขให้คันนี้เบื้องต้นจะยกเกียร์ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ถึงระยะเวลาในการซ่อมบำรุงนะคันนี้วิ่งมา แสนกว่าแล้วนะครับก็จะมีชุดสายพานไทม์มิ่งหน้าเครื่องนะแล้วก็ หัวฉีดนะครับ หัวฉีด หนึ่งชุดนะ กับคันนี้ งานซ่อมแรปเตอร์คันนี้นะครับก็ ระยะเวลาที่ FC ให้เราก็คือ 2 วันนะครับต้องเสร็จนะครับ เข้าเช้า วันศุกร์นะ รับเย็นวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ ทันไหม รอตาม
อ๋อใส่
อีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ชอบเป็นปัญหาในรุ่นนี้นะที่หนีกันไม่ค่อยพ้นนะคือเฟือง ปั๊มตัวนี้นะครับ ชอบแตกนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆนะฮะ แล้วก็ในเกียร์ ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ทีมงานเราเลือกมานะครับ ทำแบบนี้จบทุกคัน ตัวปัญหาอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับที่เป็นปัญหาในเกียร์ 10R80 นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ อีกหนึ่งชิ้นส่วนที่ชอบเป็นปัญหานะครับ ตัวนี้นะที่บอกไปแล้วคือปั๊ม น้ำมันเกียร์เฟืองชอบแตกนะครับ แต่อาการนะครับเกียร์วืด เกียร์เปลี่ยนไม่ smooth เกียร์กระโดดข้าม เปลี่ยนเกียร์ไม่ตรงตำแหน่งนะครับ ในหม้อเกียร์ลูกนี้นะฮะที่เกิดปัญหา เราได้นำอะไรชิ้นส่วนอะไรที่เป็นปัญหานะครับออกและทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกตรงนู้นนะเป็นของเดิมเขานะครับส่วนตัวนี้ อะไรชิ้นใหม่นะครับเราแก้ไขให้เรียบร้อยเปลี่ยนเข้าไปในหม้อเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ทำพร้อมสับ ใส่ได้เลยนะฮะรอรับได้เลยนะฮะสำหรับ งานซ่อมเกียร์ 10R80 นะครับรอรับได้เลยนะครับ แนะนำ FC นะถ้าจะเข้ามาทำการแก้ไขระบบเกียร์ 10R80 นะฮะกรุณานะครับโทรมาก่อนนะครับ เราทำอะไรไว้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการประกอบกับ พร้อมยัดลงไปแล้วนะครับ ชิ้นส่วนอะไรตัวนี้อยู่ในหม้อเกียร์นะครับ
ลงอีก
ใช่เปล่า
ถึงแล้วมันไม่ใช่เมื่อกี้มัน
นะ
ลงไม่ถึงขนาดนี้
สุดแล้วนะ
ถึงแล้ว
ถ้าไม่สุดก็ประกอบไม่ได้อะมีแค่นี้แหละ ถ้าแก้ถูกจุดจบทุกคันนะครับถ้าแก้ถูกปัญหา สำหรับ นี่เป็น part เก่านะไม่มีรอยเชื่อมเห็นไหมทอล์ก โชคดีที่ไม่ขาดก่อนนะถ้าขับปีหนักๆเนี่ย ขาดแน่นอนนะหรือว่าถ้าไปลุยป่าขึ้นเขา นะทำแรลลี่นี่ไม่รอดนะครับ จุดนี้ต้องเชื่อมนะครับ ไปดูตัวที่เขาเป็น part ใหม่มาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นความต่างนะตรง น็อตยึด torque ตัวนี้นะเขาจะเชื่อมมารอบเลยนะครับ อันนี้ทนแน่นอนนะครับ part ตัวนี้เป็น part ใหม่ รู้ได้ไงนะดูตรงนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งให้สังเกตนะครับ นี่ 45 ตัวนี้คือ part ใหม่นะครับ สำหรับเกียร์ลูกเดิมจะให้ดูนะครับ มาดูเกียร์ลูกเดิมนี่ 43เป็น part เดิมนะครับ part เก่าต้องแก้ไข ตอนนี้ก็ถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ ชิ้นส่วนอะไรของคันนี้นะที่จะซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้คืองานซ่อมบำรุงพวกเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นั้น ก็แก้บางจุดนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือคันนี้ซ่อมบำรุงถึงระยะนะ ก็จะมีพวกชุดสายพานไทม์มิ่งนะสายพานปั๊มเนี่ยพวกนี้ฝาหน้านะฮะต้องเปลี่ยน แล้วก็หัวฉีด ผมแนะนำเลยนะถ้าจะใช้ยาวๆนะครับ เปลี่ยนเลยเป็นของใหม่เท่านั้นทน ถ้าเราไปหามือสองมาใส่นะครับไม่ค่อยจบนะครับ ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคันนี้ ซ่อมรถ แล้วก็งานซ่อมลงเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ รอตามนะตัวนี้ ใส่ปุ๊บนี่เหมือนน้ำยาเทวดาเลยนะ ระบายความร้อนดีมากนะให้ดูสูตร น้ำยาหม้อน้ำนะถ้าใครดูคลิปนี้ได้ความรู้นะครับ โอ้
ทำเป็นฟอร์มเหรอ
ยไม่พร้อมอ่ะเนี่ยมันออกแล้ว มันต้องมีเครื่องมือ ถ้าเป็น part แรกมันจะออกยากนะครับ ซีลตรง ฝาวาล์วตรงนี้มันยังไม่มีเนาะ ถ้าเป็น part ใหม่อาจจะมียางกันน้ำเข้านะครับ ทีมงานก็ประกบฝาหน้าไปแล้วนะครับเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะมาดู ตรงนี้นะก็ต้องเชื่อม ประมาณนี้นะฮะ เชื่อมแล้วก็เก็บนิดหน่อยนะครับ ทอร์กเชื่อมไปแล้วนะ ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับแต่ถ้าลูกปืน นะครับตรงนี้มันแตกนะครับเครื่องก็จะล็อกไปเลยนะพอล็อกปุ๊บเครื่องดับนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สังเกตด้วยนะ ลูกปืนลอกฟรีปั๊มนะครับ เอาฝาหน้า ติดเรียบร้อยนะครับทีมงานเปลี่ยนชุดสายพานไทม์มิ่งให้แล้วนะครับ อันนี้รอออย EGR ด้านหลังนะครับหนึ่งตัวนะตัวที่เป็นปัญหานะ ตามนั้นนะก็พอดีนะพรุ่งนี้เราจะยกเกียร์ขึ้นนะครับเป็นลำดับสุดท้ายนะครับรอเปลี่ยนออยอีกหนึ่งตัว นะฝาหน้าก็พอดี แห้งพอดีนะครับ ประกบฝาหน้าเสร็จเราใส่ หัวฉีดนะครับจุดอ่อนสำคัญนะได้บอกไป หมดทุกจุดแล้วนะสำหรับคันนี้ก็ คือตัวนี้นะฮะเป็น ออย ออยน้ำ EGR นะระบายความร้อนนะครับ เคยเจอรั่วนะฮะใน Ford Raptor รุ่นนี้นะ ก็แนะนำ FC เปลี่ยนไปนะแล้วก็ทีนี้มัน หลายแสนโลแล้วนะก็เลยต้องมีชุดนะ อันนี้เป็นวาล์วน้ำนะชุดเสื้อวาล์วน้ำ1ตัวนะแล้วก็ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเกิน 150,000ก็แนะนำเปลี่ยนซ่อมบำรุงนะบางคนขับ 150,000นี่มันก็คือ ระยะเวลาเกิน7ปีขึ้นไปนะครับ อายุงานอะไหล่ก็ประมาณนี้แหละฮะ5ปี7ปี ก็เริ่มเสื่อมสภาพนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วอะไหล่เขาจะเป็นพลาสติกซะส่วนมากนะครับอย่าง พวกเนี้ยเสื้อวาล์วน้ำนะครับปั๊มน้ำก็เป็นใบพัดเป็นพลาสติกนะฮะ แต่ถ้าใช้น้ำยาดีๆก็ใช้ได้นานนะครับไอ้พวกนี้มันอยู่ด้านนอกนะครับ ถ้ามองเห็นคราบความสกปรกก็แนะนำเปลี่ยนนะครับถังพักน้ำเงี้ย นะวันก่อน Ford Ranger คันหนึ่งนะครับ ไปเปลี่ยนพักน้ำเป็นของเทียบมาเรียบร้อยน้ำไม่วน น้ำดันออกหมดเลยเครื่องพัง นะครับ ก็ชัดเจนนะฮะก็จะมีตรงนี้เดี๋ยวเรา service เพิ่มเติมคือล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับให้นะครับ อ่ะวันนี้ ใส่ oil นะครับยกเกียร์ขึ้นนะฮะ เห็นวางอยู่ตรงนี้จะเข้าไปอยู่ในรถหมดเลยนะครับกับวันนี้ Raptor ตอนเย็นนี้รับ รถนะครับ นะถังพักน้ำด้านซ้ายมือนะเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็หัวฉีดตรงนี้นะฮะทั้ง4ต้นนะฮะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนหัวฉีดใหม่ๆนะฮะแต่ว่า หัวฉีดนั้นเปลี่ยนใหม่ทั้ง4ต้นเลยนะครับ ชัดเจนนะ ค่อนข้างจะรกรุงรังนิดนึงนะรุ่นนี้นะ เปลี่ยนให้ทั้ง4ต้นแล้วนะครับ เหลือใส่ oil นะ วาล์วน้ำนะครับปั๊มน้ำอยู่ด้านหน้านะฮะ ก็เดี๋ยว หมดแล้วนี่หม้อน้ำไม่เป็นอะไรรุ่นนี้เสียยากนะครับระบบช่วงล่างโคตรทนนะครับสำหรับรุ่นนี้ช่วงล่างไม่ต้องคุยกันเลย ดีมากนะครับ จุดปอก็อยู่ตรงนี้แหละ เครื่องยนต์นะครับ 2.0 แก้ถูกจุด จบนะครับ ตัวนี้เป็น part แรกนะครับถ้าเป็น part ใหม่ๆก็ไม่ต้องแก้แล้วนะครับใช้อย่างเดียวนะครับผม
นี่ครับเปลี่ยนวาล์วน้ำอันนี้เป็นวาล์วน้ำตัวเก่าของเขานะครับ อันนี้ตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนไป เป็นตัว part ปรับปรุงแล้วแก้ไขแล้ว ข้อแตกต่าง แล้วก็ ที่ชอบเสีย ออย EGR ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันแตกบ่อยตัวนี้ แล้วต้องเปลี่ยนเป็นตัว part ปรับปรุงแก้ไขเหมือนกัน แล้วก็ ปั๊มน้ำ เปลี่ยนใหม่ครับอันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่
มาดูนะครับชิ้นส่วนอะไรที่เราทำการแก้ไขนะ แล้วก็เปลี่ยนให้นะบางส่วนนะครับ ในเกียร์นั้นก็เป็นหม้อเกียร์นะที่เราทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ได้มาวางอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะมาไล่เรียงอะไรนะที่เราทำไปนะครับ เกียร์นั้นก็บอกไปแล้วนะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะหม้อพักน้ำนั้นเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดซ่อมบำรุงนะ ฝาหน้านะ เปลี่ยนตามระยะนะครับ กรองอากาศเปลี่ยนตามระยะนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ชุด สายพานไทม์มิ่งนะครับแล้วก็มีตัว ตั้งนะสายพานไทม์มิ่งนะครับ แล้วก็ หัวฉีดนะครับตัวนี้นะตัวเดิมเขานะครับ1ชุดนะครับ กองเกียร์นะ น้ำมันเครื่องที่ใช้นะ นี่นะโททาวนะครับ ฟอส 9,000 สังเคราะห์แท้นะฮะ แล้วก็น้ำมันเกียร์เป็น ULV น้ำมันเกียร์10 speed นะ ตอนนี้โททาวไม่ได้ผลิตนะครับบริษัทโททาวบอกว่า หลังจากตอนนี้ไปนะ น้ำเกียร์เนี่ยตัว 10R80 เนี่ยจะ เหมือนไม่ผลิตแล้วนะครับจะเป็น 6R80 แทนนะฮะ ที่พูดกันมาในวงในนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้น้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ สายพานหน้าเครื่องนะฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง part แก้ไขนะของ ระบบอากาศก็คือ Map Air 4นะครับแล้วก็ Map อากาศแรงดันนะตรงท่อร่วม ID ตัวนี้นะเป็น part แก้ไขนะครับ ตัวนี้นะฮะ Air 4นะฮะตัวนี้ แรงดัน ตัว แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะของดีเซลนะฮะหัวฉีดนะครับเปลี่ยนนะครับ ชอบเป็นปัญหาเหมือนกัน เปลี่ยนเป็น part แก้ไขให้แล้วนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะฮะเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ ทีมงานบอกไปแล้วนะ วาล์วน้ำนะครับเป็น part ใหม่นะครับ แล้วก็ ชอบรั่วบ่อยก็คือ ออย EGR นะฮะประมาณนี้นะสำหรับชิ้นส่วนอะไรนะครับที่เปลี่ยนไปใน Ford Raptor คันนี้นะครับผม ไปต่อกับ Raptor คันนี้นะฮะ มันจะมีเคสหนึ่งที่เราบอกไว้ก่อน เบื้องต้นนะฮะจะมี ความลับของ Ford บางอย่างมาเปิดเผย ถ้าใครติดตามนะครับ ก็จะรู้นะครับ
4 5 6 7 8 9
ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับน้ำยาหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเราอธิบายให้ฟังนะพอ เข้าใจ เดี๋ยวให้ทีมงานเราพูดนะครับถึง น้ำยา2ตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นตัวที่ Ford ขายปกติ ใช่ จุดเดือดมันจะอยู่ที่108องศา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ชี้ให้ดูเลย
และลบไม่เกิน37องศา แต่จุดเดือดอะ108องศา
ครับ
แต่ว่าตัวใหม่
ข้างหลัง
ที่
ข้างหลังอันนู้น
ตัวใหม่
ตัวใหม่ที่เรา เปลี่ยนไปมันเป็นตัวพิเศษ ของ Ford จุดเดือดมันอยู่ที่129องศา
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย ตรงไหนอ่ะ
129องศา
ชัดเจน
ใช่ และจุดเยือกแข็งเท่ากัน30ลบ37องศา
โอ้โหมีจุดยืดแข็งด้วย ประมาณนี้นะอันนี้ สิ่งที่ ลูกค้า Ford ไม่เคยรู้นะฮะเรานำมาเปิดเผยนะครับ
มันเป็นตัว
สำหรับ Raptor คันนี้นะเราจะใช้น้ำยาเป็น ของตัวนี้นะฮะ ขวดสีแดง ที่จุดเดือด เท่าไหร่นะ
129องศา
129 องศานะครับนี่โอ้โหเป็นไงของเดิมเขา108นะครับ
ใช่
เอาเติมเข้าไปเลยนะครับ แพงมากนะแกลลอน 1,000 กว่าบาทนะครับ ใช้ คันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 แกลลอนนะครับ ระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายนี่ประมาณเท่าไหร่ ถึงแสนไหมแสนกิโลไหม
ใช่ไหมมันประมาณ50,000
ประมาณ 50,000 นะก็ทั่วไปนะครับ คันนี้เราเติมไปประมาณ 2 แกลลอนนะครับ
แล้วต้องไล่น้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ ต้องไล่น้ำอีกทีนึงก็คือว่าเราต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่คนใช้ Ford ไม่เคยรู้นะครับแล้วก็ Ford ไม่เคยมาเปิดเผยนะ ต้องเสียเงินเท่านั้นครับ คุณถึงจะรู้นะครับผม ชัดเจนนะครับ ปัญหาเรื่องความร้อน
จะช่วยบำรุงรักษา
พูดหน่อยทีมงาน
มันจะช่วยบำรุง
พูดไม่ค่อยเก่ง
รักษาเครื่องยนต์
<laughs>
ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าจุดเดือดมันสูงกว่าเดิม
นั่นนะ
เครื่องยนต์ก็จะไม่ค่อยร้อน
เฮ้ย ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็
มึงไม่รับสายกูว่ากูให้ซื้อของให้หน่อย
ด้านใน
Yellow
กำลังลงทะเบียนหัวฉีดนะครับหรือว่าเรียนรู้อุปกรณ์นะบางอย่างนะครับ
Yellow เหลืองไม่ใช่สีเขียว Yellow
เขียวตอง
concentrate
เดี๋ยวคันนี้
เขียวตอง
อย่างภาษาอังกฤษพอได้
จุดที่เราแก้ไขมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเล่ากันท้ายคลิปนะเดี๋ยวให้ทีมงานเราช่วยนะครับว่า
อย่าง yellow
มี อุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะที่เราทำการเปลี่ยนไปนะครับ
อิจฉาตาร้อนไหมเนี่ย
ความรู้สึกของเขานะก็คือว่ามันจะอุ่นๆนะ จะร้อนๆนะมันไม่เหมือน น้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำยาทั่วไปนะมันจะอุ่นๆนิดนึงนะครับ จะไปออกทริปนะครับโอ้โหนี่เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับมี FC ท่านหนึ่งนะรถ ไปเสียอยู่นู่นเลยครับออกทริปไปเมืองจีนครับผมสไลด์มาก็ น่าจะ300,000 กว่าบาทนะแต่ไม่รู้มาอู่แล้วนะแต่แกเป็น FC ทางอู่นะครับเอารถฟอร์ดมาทำที่อู่ประจำนะครับ
ใส่ยางป่ะ
อ่ะตอนนี้ทีมงานบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ หัวฉีดใหม่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเกียร์ใส่เสร็จเรียบร้อยประกอบน้ำยาลงมาน้ำเรียบร้อยนะครับเอ้าทดสอบ
น้ำมันเกียร์เติมเรียบร้อย
มึงเกียร์เติมยัง
เติมแล้ว
เติมแล้วนะ ติดซึมเลยนะ คันนี้เดี๋ยวเรารันสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้คอมนะ วัดอุณหภูมิของ ความร้อนเครื่องยนต์นะครับ อ่ะคันนี้ เดี๋ยวไปวิ่งทดสอบกันนะครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะดูเรื่องของอุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบนะครับเรื่อง อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่เป็นปัญหา
ความร้อน
ไม่มีนะคันนี้ไม่มีเรื่องระบบเกียร์ปกติใช่ไหม แล้วก็
ปกติ
มาแก้ part นะแก้ part ของเรื่องอะไรใช่ไหมฮะ
อะไรเกียร์
มีอะไรอีก เครื่องยนต์ หัวฉีดเนาะ
อาชีพ
อันนี้พวกนี้ซ่อมบำรุงครับใช้ยาวๆในทีมงานเราจะดูค่าสดของอุณหภูมิความร้อนนะครับ เกียร์เนียนกริบเลย นะครับ
แบงค์ปล่อยไวไฟ
แล้วก็ อะไรเอ่ย วิ่งไปก่อน เดี๋ยวคันนี้เราจะวิ่ง ชิวๆไปก่อนนะครับสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องความร้อนกันนะครับ
จอยังสก
นี่นะเรา วิ่งมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ เราก็ดูค่าสดในเครื่องสแกนนะเครื่องสแกนเราก็เป็นของ Launch PE นะตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยเห็นไหมแต่ตัวนี้เป็น Ford Raptor นะฮะ ก็สามารถดูค่าสดได้นะครับ โอ้โหภาพไม่ชัดเลยว่ะ ตึง นะพอดูเป็นคร่าวๆนะครับ ความร้อนปกติของรุ่นนี้จะอยู่ที่96นะ
ใช่
96แต่ตอนนี้อยู่ประมาณ 93
93
น้ำยาหล่อเย็นตัวเนี้ย ประสิทธิภาพมันมีอะไรบ้างทีมงานเล่าให้ FC เราฟังหน่อย
มันจะร้อนช้า แล้วก็การเย็นตัวจะเร็ว แล้วก็ลดการสึกหรอ ลดการกัดกร่อน
นี่
ของเครื่องยนต์
นะครับ คือร้อนช้าแล้วก็ลงเร็วนะครับ ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ ส่วนดีก็มีนะครับส่วนดีจะเยอะกว่านะครับส่วนเสียก็น้อย คันนี้ซ่อมบำรุงตามระยะนะครับ มีชุดสายพานไทม์มิ่งนะครับ เพิ่มเติมก็มี ชุดหัวฉีดนะครับ ทั้ง4ต้นนะฮะ แล้วก็พวกระบบน้ำเนาะ เปลี่ยน บ่อน้ำปั๊มน้ำ ออย EGR
ออยเจีย
แล้วก็แก้ไข part เกียร์นะอะไรที่อยู่ในชุดหม้อเกียร์นะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์นั้นเราดูแล้วสภาพดีมากนะครับไม่เป็นปัญหานะครับ แสดงว่าเจ้าของรถ ไม่ได้ขับไปลุยป่านะหรือว่าขับขี่แบบโหดๆนะครับเลยทำให้เกียร์ ไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับ แต่หม้อเกียร์ต้องแก้ไขนะไม่งั้นถ้าใช้ไปเรื่อยๆจะมีอาการเกียร์เป็นยังไงนะช่าง เกียร์ของเขาอ่ะที่เกิดปัญหาบ่อยๆเกียร์กระตุก
เกียร์กระตุก เกียร์วืด
เกียร์เปลี่ยนแล้วมั่วซั่ว
ใช่ โดดเกียร์โดดข้าม
<laughs> เกียร์โดดข้ามประมาณนั้นนะครับ ก็คันนี้เราวิ่งทดสอบแล้วนะเดี๋ยว วิ่งอีกสักระยะหนึ่งนะ มันจบแล้วล่ะคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็จะโทรเรียก FC มารับรถนะครับ วิ่งทดสอบก่อนส่งนะมีความลับที่มาเปิดเผย กับผู้ใช้ Ford นะครับถ้าสนใจนะครับที่จะ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นนะตอนนี้ น้ำยาไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ต้องนำเข้ามาเองนะครับผม ครับ อ่ะ ก็ Ranger นะครับคันนี้ FC เรานะเอานำมาซ่อมบำรุงนะแล้วก็ เขาบอกว่า 2.0 ตัวเนี้ย ใน Raptor เนี่ย มันมีอะไรตรงไหนที่จะพอเป็นปัญหาในภายภาคหน้านะครับ เราก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยดังในคลิปนะครับแต่มันมีจุดหนึ่งนะครับที่ มีความลับมาบอกอย่างเช่นไอ เกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็นนะฮะตัวนี้นะถ้า FC ท่านใดนะฮะ ต้องการที่จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะ กรุณานะครับโทรมาแจ้งแถลงไขเราว่าต้องการนะเราตัวนี้ต้องสั่งนำเข้ามานะครับถึงจะมีนะครับสำหรับตัว น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับตามท้องตลาดเพราะว่า น้อยมากนะที่จะมีคนรู้นะครับสำหรับน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิป เปรียบเทียบระหว่าง หล่อเย็นตัวเดิมนะตัวมิก 50% ที่ขายตาม ท้องตลาดทั่วไปในศูนย์ฟอร์ดนะและตามอู่ทั่วไปนะครับ แตกต่างกับน้ำยาตัวนี้ยังไงนะรอตามนะ แล้วเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะ จะเปรียบเทียบระหว่างความร้อนเกียร์นะครับความร้อนเครื่องยนต์นะ ที่ใช้น้ำยาตัวนี้ความแตกต่าง จะมากแค่ไหนนะแต่นี้คือเป็นภาพรวมนำมาเล่าสู่ฟังแล้วก็เปลี่ยนแบบว่า จริงนะ แต่ความแตกต่างยังไม่ได้ทำมาให้ดูนะเดี๋ยวรอตามในคลิปหน้านะฮะ โอเคนะกับปัญหาของ Ranger Raptor นะคันนี้แก้ไข part อะไหล่ ใหม่นะ ใส่เข้าไปนะครับโอเคนะจบเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับผม